มา อันทุจ่ายยาย
พักกันเลี้ยงไปใช้ มามีดแท้สิบ่มีหมู่ดิเดี๋ยวนี้
โอเค bye bye <laughs> เอา <laughs> พี่เย้า มา ไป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 โอ้จะตับกันจะทับกันนั่นมันเปียกเห็นบ่น่ะมันจืดเห็นบ่น่ะ มาขึ้นมา มามาขึ้นมา มันเปลี่ยนเออมันเปลี่ยนลูกมันเปลี่ยนขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเปลี่ยนให้ มันเปลี่ยน คือสิมิดแต่พนายายหนูว่ะ
อืม
แม่
อืม
สิเมียเด้วันนี้สิเมียขอนแก่น
มามีดแท้สิบ่มีหมู่ดิเดี๋ยวนี้ อืม
เดี๋ยวน้อยก็มาอีกสองสามมือก็มาอีกมาคือเก่า
วันที่ยี่สิบสองเอ๊ะ
ยี่สิบสองหาหมอ
อืม
บอมืออื่นมือฮื้อนี่ไปให้ลาไปหาหมอเด้หมอนัดยี่สิบสาม
อืม
ไม่ไม่ไม่เอาแต่กะลังอ่ะล่ะ เอาแตะกะลังสีนั่นล่ะพ่ออันทุจ่ายยาย
พักกันเลี้ยงไปใช้ ฮะ
เขาจะเล่นไปใส่
พักกันเลี้ยงไปใช้
นะ โทรศัพท์ไล่สดได้ยกอัน จ้าก่อน จ้า เอา
<laughs> ก็ซ้ำแม่ละหูดชีพพร้อม <laughs> หูดชีพหูดชีพพร้อม